สบายดีพี่น้องกราบทักทายสบายดีเด้อ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุขคนโอ้ยเก่งจัง
เนาะ
สบายดีพี่น้องโบบ่คักอะไรรถเบนซ์เนาะ
สบายดี
จำปาสักพี่น้อง
สบายดีเอฟซี
พี่น้องก็
ไปทุกคน
ก็คือวันนี้เนาะสิพากันอ่า พาไอ้เม
สลอง
เมกับ เมียไป อ่าอิหยังวะไปสลองอันใบ ปริญญาเสี่ยวเนาะพี่น้อง ก็คืออ่าสี่ค่ำเฮาอะไรพี่น้องเนาะ
ไอ้ปริญญายัง ปริญญาขี้ยาบ่
ปริญญาทางมันนะเนาะ
โอ้งามเลยรถนี่เนาะ
ก็คืออ่าเสี่ยวเนาะเสี่ยวมาจากอ่า เมืองเรางามพี่น้องเนาะคำพงพี่น้องเนาะคำพงพี่น้องสี่ค่ำพี่น้องวันนี้เนาะ
คำคำซีถือเป็นเกียรติเข้าหัวมาฉันซะพี่น้อง
เออได้เป็นเกียรติเขารวมเนาะเสิร์นสี่ค่ำ อ่ากสิพากันไปสลองอยู่ น้องป้า อิหยังน้องป้า
คาเฟ่
คาเฟ่เออน้องป้าคาเฟ่เนาะรักซิบพี่น้อง อยู่ทางคันแยงเนาะ
รักสิบหรือรัก
รักสิบหมดเลย
แม่นบ่ว่ารักสี่บ่
รักเก่ารักรักแปดหมด
น้อง
รักสี่
รักประมาณนี้แหละ
ป้าคันแยงน้องป้าคันแยงเคยนั่น
เออ น้องป้าคาเฟ่ เนาะสิพากันไปนี่ตอนนี้ก็มากันสี่คนพี่น้องเนาะส่วนคำไว้ และคำคำพงเนาะพี่น้องเนาะน้องสลีกะ สีเดินทาง ไปพร้อมกันนี่แหละเนาะเขาขี่รถรถจักรเนาะพี่น้อง
เขาไปก่อนแล้วเขานะ
เออ
แหละตอนนี้กำลังทำครัวพี่น้อง
พูดอันบูบับบูบับ
เอา
จับกอ
จังโบราณจ้า
อืม ตายแล้วเจ็บหัวอยู่ ตอนนี้ก็ข้ามขั้วเนาะพี่น้องเนาะข้ามไปอ่าพังผู้สลาพี่น้องทางทางโพนทองเนาะ ทางเมืองโพนทองเนาะ ทางขั้ว ตัวนี้เป็นลาวญี่ปุ่นเนาะ
พวกข้าแม่น้ำคลองอยู่จังหวัดมุกดาหารนะพี่น้องเอ้ยนี่นะ
บ่แม่น
โอ้แม่
สิข้าไปมุกดาหารผ่าเบิ่งนั่น
อืม
เอาไปอุบล
ไปไปอุบลเลยไป
มีเงินก้อนเนาะพี่น้องจึงสิว่า
โอ้อยากไปอุบลบ่เคยไปเห็นจักเทื่อพี่น้องเอ้ยอยากไปไอ้น่ะ
อยากไปย่างตลาดเนาะ
ตลาดยังบางเต่าบ่
ตลาดสองเมก
เออช่องมิก
แม่น
อยากไปซื้อเครื่องหรือว่าไปเยี่ยมยาม เอฟ ซี อ้ายเอ้ยน้องทางอุบลเนาะ ทางยังเกิดวะ ทางยาสู้กับทางนี้ป่าวะ
โอ้
อยู่จะสู้ทั้งพุ่นเนาะ
กูจักเลยแล้วกูบ่เคยไปไทยจักเทื่อ
เนาะพี่น้องเนาะไปพุ่นแหละไปเจอกันอยู่ น้องป้าเนาะพี่น้องเนาะ ว่าจีสลองหยังแน่พี่น้องกินหยังแน่เนาะถือโอกาสไปกินข้าวพุ่นเลยได้ข้าวเสา ตอนนี้ก็ประมาณเอ่อสิบโมงกว่าแล้วเนาะแม่นบ่วะ ประมาณสิบโมงกว่าเนาะพี่น้อง กินข้าวเช้าอยู่พุ่นเลยพี่น้อง สวนอาหาร ทุ่งนาคาเฟ่เออพี่น้องฮอดแล้วพี่น้อง
ทุ่งนาเหมือนทุ่งนา ภาษาลาวนี่บางอ่านพวกภาษาลาวบ่ถือมานี่
ก็เปิดอยู่บ่ล่ะ
เสียง เสียงภาษาลาวได้บางห้าบ่นี่
เออเขายังบ่ทันได้เปิดเนาะ เขายังบ่ทันได้เปิดวะ
เขาอันนั้นปิดกิจการนะสองหนึ่ง
หรือว่า คนบ่ทันได้มาเนาะ น่าจะเปิดอยู่ดอกพี่น้องอันนี้เห็นคนเขาอ่า มาหับตอนอยู่
แขกว่าท่านไหนเป็น
ไปพี่น้องลงไปนำกันเนาะเสียกำโพงเขาก็มาเลยพี่น้อง นี่แหละมาสลองอ่ะวันเกิดเสี่ยวเนาะอะไรครับ ถามเขาเบิ่งฮะ เออ ไปพี่น้อง
มีหยังก็
มาสักษะซิเวลา
ว่าหยัง ว่าหยัง
เปิดเปิด
สิไปหมู่สิบก็บอกที่มอนกว่า
ไปพี่น้อง
ซอยจุซอยจุ
เลือกเอาโต้คักอยู่เด้อ
โอ้ตะพงวีผมเปิดอยู่
เอาแล้วบริอันนะเสียเสีย คือว่าแล้วเนาะวันเพก็ได้เนาะ มีแต่ว่าในวันเพ
นี่ได้สามแสนเมื่อวาน
เอ้ย
โอ้สวัสดีท่านผู้ชมเนาะ
พี่น้อง เออนี่แหละเนาะมาสลองนี่แหละ
วันนี้ก็ เป็นมื้อสั้นวันดีเนาะ
เอาให้เบิ่งนี่
เป็นมื้อที่ว่า
ลืมอันนี้
มื้อที่เราคอยวันที่เรารอคอย ก็เป็น
ได้ ประกาศนียบัตรพี่น้อง เมียก็วันเกิดพี่น้องเนาะเมียเพิ่นเนาะก็วันเกิดเนาะแล้วก็ผัวก็รับใบ
อืม เออ ครับ
ปริญญาเนาะใบประกาศนียบัตรพี่น้องอ่า
ว้าเสียไป มา
เอาเมื่อ ไว้ใส่กรอบใส่หยังไว้ได้เด้อเอาไว้ให้ลูกให้เต้าเบิ่งโอ้พ่อกูนี่บัดลูกใหญ่มากโอ้พ่อกูนี่จบ
เออ จบกันเงินไปเนาะ
จบชั้นสูงมาจบชั้นสูงมา
ที่ไรเด้อ
แต่ว่าอาชีพพ่อกูนี่ ทางยามัน
เฮ็ดหยัง
เอาคือ Khamseng นะมื้อนี้นะ
เออ โอ้สุดเจ้าของมันเกิดแล้วเนาะ
มียายแล้ว
อืม
เอาอย่างเนี้ย
นั่งอยู่นี่บ่หรอ
น้านั่งอยู่หลังคา
วางวงจรฟ้าบ่
ฮอดแล้วพี่น้องใช้คำไว้ดิ
ทำไมยัง
อ้าวมึงไม่เล่นข่าวอ่ะ
แม่นั่นอยู่
เวยยัง
มึงไม่เล่นข่าวทำไมวะ
มึงอ่ะ มึง
ประกาศหาอันนั้นเข้าไปคนโกเด้อ
ลงได้
ลงเด้อแข่ได้อยู่นะฮะนะ อืมผมมามันนั้นเกือบกัดขา
เอาป้านี่บอกป้า บ่ทันได้กินข้าวเด้นี่เสีย
เออ
อันนี้ปลา
ป่ายังวะ
นี่ลงไปหมดเอาหนึ่งจับ
สั่งทอดเราถ่าจดอ่าน
ปลา
สั่งไหม
ปลาหนึ่ง
จับปลาป้าตัวนี้นี่มาปีกนี่
นะ
เนี่ยปลาอย่างเงี้ยเกิด ปลาลูกเต๋า
ปลาโขยังวะบอก
เขาประคอบ่
อืม
ต้มต้มต้มยำ
ต้มยำทะเล
อืมต้มยำทะเลโหล
บอกยังพันบอกพันปลาโขเป็นยังนะจากเมนูมัน
ต้มยำทะเลแล้วก็
ผัด
มัน
มันมีเผาประคอกับประคอท่าเกลือเอาปลาคอ
เขาบอกมากับบักเฟิงมันนะ
มันเผามัน
มันเป็นสูตรนั่นแหละ
ต้องห่อฝ้อยเนาะเห็นบ่ห่อกระดาษฝ้อยบ่หรือเอา แบบเกลือซื่อ
มันไม่ขบกขปุ่นนำหน้าเขาเลย
อันนี้พันนั่นแหละ
เอ อมันเป็นสูตร
เงี้ยบอก
พันปลาคอเผา
เอาเผาบ่หรือทาเกลือ
บอก เอา
แบบแบบเผากินพันนั่นแหละ
โดย
เออ
เดี๋ยวได้แซ่บเอาเขาทำเจ้า
แล้วแต่คนมัก
น้าเขาทำเจ้าอยู่นะ
มันแสบทุกอันแล้วเนาะ
ท่านเฮาเอง
ของแสบคือ
กินทาเกลือแหล้ว
ของแสบเหมือนกับผู้มัก
ถ้าเกลือมันจะนัว
เออทาเกลือ
เออเนาะพี่น้องนะ
เกลือสาว
เอา Happy Birthday เด้อเมเซียเด้อเอ
ให้ขอให้เด็กๆเด้อมื้อแลงเด้อ
อวันเกิด ขอให้มันมาเนาะให้ได้
เออให้
เด็ก
สี่ร้อยล้าน
ได้ผู้บ่าว
เบอร์ออกถึก
มา
ให้ได้ผู้บ่าวหน่อยเด้
เลย
เออให้ได้ผู้บ่าว
อ
อย่าเอาอย่าเอาผู้น้อยเอาสำคัญ
หล่อๆเนาะ
กับต้มยำทะเลเนาะ
เอาเอาเอาหน่อยอ่ะกี่คันเลี้ยงเนาะทำผสมเนาะ
บอกนะนี่ผมเอ๊ะ มอย
เออ
เอาสำคัญ
ฮะ
หาเงินอยู่
แล้วถ่านี่นะ
เอาข้าวผัดก่อน
เดี๋ยวแต่เด้อ
เอา
เอาบสันแข่ง
ข้าว
เอา
แล้วบ่
ผัดจานใหญ่
เอาระเบิดต้มยำ
โดยถ้าจด
เออ
เอาเร็ว
เอาจังซี่
ข้าวผัดจานใหญ่ เอาผัดหมูเลย
ผัดหมูจานใหญ่เนาะ
นี่จะว่าเงิน
เอากับมากกับสีอาสยา
เออเสียแสง
เอ้
โอ้ยเจ๊ครับ
ย เสียพงเนาะวันนี้บ่ห่วงหรอก ใบ
เดี๋ยว
ใบประกาศมันเนี่ยล่างจนว่ามาร้อนสุดเลย
ลอง บอกเขาสั่งเขาผัด
ตั้งเอาอยู่บ่เนาะ
เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวทาคำไว้มากพี่น้องเนาะเอาจัง อ่าเจอกันอีกครั้งเนาะตอนนี้ก็
ตำกุ้ง
ตำ
ทา
ตำโซแป้ง
เออเอาเอา
ปูมา
จำ
โซน
เอา
ดิบจำดิบ
น้ำโซน
ตำรวม
กับตำทะเลก่อน
ตำกุ้งกับตำทะเลก็ได้
เอาตำทะเลสองอันแล้วเนาะ
อยู่น้องปลาคาผีเนาะพี่น้องเดี๋ยว
ก่อนนะช่างแล้วช่างแล้ว
Khamseng สิพาพี่น้องเลาะอยู่
เอาตำทะเล
เบิ่งอ่าทาง
คอยช่างเธอได้จะกินบ่เบิด
ทางวิวงามๆไปเลยพี่น้องเนาะทางบอลไทยหูเนาะ
ได้อยู่
เบิ่งนำกันเลยพี่น้องบัตรบัตรโตแดงๆนี่ให้ป้ายังซะ
ไปเด็ก
อืมพี่น้อง เอาเอาบุญนำกันติเลย กระโปกกระป้า
มันจะได้คนบ่ เก็บปลา
เดี๋ยวบ้านได้บุญเบิด
อืมโอ้ยหลายบุญแล้วเว้ย
เสียหายค่ะ
อืม
คนสีขาว
พี่น้อง
มันบ่ตามเนาะก็ได้จับเอา
มือจกปลามาแล้วก็มาใส่กระทุ่งไว้เนาะ ใส่กดรถไว้เมื่อ
กินคือสิแซ่บเลยเนาะ
มีปลาหนึ่งหนาวอีก
เนาะ คือแบบ เหนือมัน
อันตัวเรื่องเดืองค่ะ
นี่นี่นี่โอ้ยตัวมันใหญ่นี่
เฮีย
อืม
กินก็ได้บ่ปลาคาบหรือเนาะ
ไปไปอันนั้น
เฮ้ย
ตีนให้มันสวบ
ใช่
อืม
กินก็ได้บ่ปลาคาบ
อ้าวมันจะเป็นอย่างคำว่าป่า
มันก็เป็นเบิดแหละ
อืม
แต่แต่ว่ามันเลี้ยงให้มันงามเนาะ
จะบอกอีกครั้ง
คือมันบ่มีเก็บ
อืม
อืมพี่น้อง ไปอย่างเลาะโดยหนึ่งไป พูดดิ
ถ้าตีดอกนี่มันตายพวกนะ
ไปเตี้ย
สิพาพี่น้องไปเบิ่งวิวงามๆเนาะถ่ายรูปนำเด้กล่องกล่องงามก็มีเลยพี่น้องไปไปไป
ไอ้อ่องอ่ะ
เด้ ไอ้ผวนก็ได้งาม
ไว้สมัครเหรอ
กูไปนั่งบ่ดิ
ยาหมูแล้วเนาะหมูบ่อยาก หายังให้ก็ยา
จะมาถ่ายคลิปด้วย ไว้เอาคลิปมา คุณว่าจะ
ฮะ
ถ่ายคลิปไว้เอาคลิปมา
ใช่
ไว้เอาคลิปมาคุณซื้อมา
ซื้อยัง
คุณซื้อเค้ก
เออโอ้ อืมพี่น้อง คือเทิงว่าเสียเรื่องลงหลุม นะ สิพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศแบบงามๆแล้วนะพี่น้อง <coughs> ในใช้กล่องมันก็มาอยู่
ดิ มาอยู่
มานะว่ากล่องถ่ายรูปนะถ่าย
ลงไผ ไทยพวกเลยคือกัน
มันบ่งามกล่องมึง
งามมันคือมันขึ้นกับนังหนาคน
เบิ่งนังหนาเจ้าของแน่
มันคือกับเบ้าหนาคุณ
อืมวิวเทิงๆพี่น้องคักเอาเลย ถึงนะครับพี่พี่น้องอันนี้มันสีบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้องเขาก็เลยแบบบ่ทันได้มีคนมานะพี่น้อง
วันนี้ได้เซ็นเหรอ
นี่พี่น้อง ทางไหนก็สิเป็นอ่าวิวทุ่งนาเนาะย่างไปถ่ายรูปถ่ายหยังพี่น้อง เขาสิสร้างบ่อนอ่า เป็นสะพานย่างกลางทุ่งทุ่งนาเลยเนาะ
สะพานยางข้ามแม่น้ำคลองเนี่ย
ย่างแบบเป็นวิวไปหาถ่ายตามตูบตามหยังแบบสูงๆพี่น้อง
โอ้ยย่ำจ้ะ โคยก็มี
อืม มีคุ้ย
ถ่ายตัวแม่นี่หนังมันมี
มีคุ้ยหน่อยเนาะ
ค่อยหน่อยวะ
เอา
ค่อยหน่อย
บรรยากาศด้วย
อันนี้ก็พอเอาอันนุ่มๆมาใส่เนี่ยหน่อย
โคยหน่อยแล้วก็ใหญ่
เนาะ
<laughs> อย่าซายอย่า
ว่าบ่เอ้ย เอาแนวนุ่มๆมาบ้างใช่ไหมเดี๋ยว
โอ้น้อง น้องลาดพี่น้อง คักขนาดพี่น้อง
มักไว้มันหูจะบ่ ว่าอยู่ไสอยู่ไส
เออบอกกันอยู่นี่เนาะตามบอกไว้ไว้มาล่างพี่น้อง มีการเซอร์ไพรส์พี่น้องเนาะแต่ว่าสิซื้อเค้ก มาให้ Khamseng กินอีกแล้ว <laughs> เฮงเป็นวัดอยู่นี่พี่น้องเฮงเชื่อมัวให้กินเค้ก
แล้วเนี่ยกูจาม กูจามลงไปก่อนเนาะ
เนาะพี่น้องตาคำไว้นะพี่น้อง ขอตัวขออภัยนำพี่น้องโอ้
ใช้กล่องมาม
นี่สิใช่อยู่ไป
เขายังขาบ่
เนี่ย
เออ
ขาเนี่ย
มันส่วนที่เหลือเขาบ่เขายัง อันนะพวกโคยมัน นี่จะโหงขาสัตว์เนาะจะมาเอาอยู่นี่ไปเฮ็ดซอยจุเนาะพี่น้องเนาะ
เฮ้ย
เดี๋ยวบัดบัดสิออกเมื่อจังไปถามเบิ่งก็ได้
เฮ้ย ให้จมกินหอดบัว
<laughs>
ยาว
นี
Happy birthday เด้อมิเชียวเด้อเออ
่ สูตรเค้กได้
<laughs> เอาเลย
นี่ หมดแล้วเทียนกะ
ยามันโจไม่อืมวันเกิดเชียววันเกิดไม่เชียว
เกินเมียเดียว
<laughs> เอาเชียวกันสิเป็นไดเมียเชียวเนาะ
พวกความใหม่แล้ว
เอากกเผาใหม่
แต่ว่าเทียนว่า
<laughs>
เทียนนั่นเด้
กูเผาใหม่
ต้นเผาใหม่พี่น้อง
พวกเผาใหม่
เทียนตัวเฮาไปลอยเรือไพ่อันนี้ทุกคนเนาะ
เอออะไรกระทง
เพราะว่าเพิ่น เออเพิ่นไปซื้อไปซื้อแล้วซื้อเค้กแล้วเพิ่นเพิ่นลืมให้เทียนเนาะ
<laughs>
คัดไปเป่าเค้กอยู่บัดแม่ยานี่พอดีพีชใจแม่ยาโดยก็เผาไหม อธิษฐานเลยบ่ได้
เอ อ Happy birthday เนาะ
เอ๊
สุขสันต์วันเกิดเออแข็งแห้งแข็งแห้ง
แค่ลิกับซีเด่น
ก็บ่มีคือคือเอียงวะ
นี่เนาะทุกคนว้า
<laughs> เออ
อ่า ตั้ม
มา
ตั้มกระปุ่นเนาะแล้วก็
โอ้โห
เผาพัดแล้วก็เอ่อ
นั่งพุ่นใหญ่เหรอ นั่งใกล้
อิหยังอันนี้หาน้ำแกงกระปุ่น
ต้มยำเชียว <laughs> ต้มยำทะเล
มาใส่กระทงไปเลย
ประมาณนี้ทุกคนเนาะเออ
อ่ะเปิดบ้านนี่พัดลม
โอ้ดีแต่
ห่อน
ดีแต่อันนั้นเนาะประมาณยาเนาะนี่เนาะ
เออเป่าเค้กจนไฟใหม่อะนะ
เป่าเค้กกันไปไหมนั่นแหละ
ไม่กกเผาพ่อได้อย่าไปไม่ตูบเลย
อ่า วงพาเมียมา
มาฉลอง
จัดเออมาจัดวันเกิดอยู่ปักเซ่เนาะพี่น้องวันนี้เนาะ
ปืนเลยไปปักซองบ่
มือไปปัก
ตัง
ก็
ซองอีก
นั่งตังบ่
กันสีดัง เดี๋ยวจะดูแล้ว
ดื้อนี่ก็ไปเนาะ
เอาเด้อ
ป้ายังอันนี้บอลยังอันนี้โอ้บอลป้าสวมคนบ่อยู่นี่
เจลี่
สองคน
บ่ฮักตีไว้ประกาศตี
นี่
แทนที่ทายไทย
ป้า
จักอันนั้น บ่มีลิขสิทธิ์ที่อันเพลงวันเกิดอันนี้เนาะ
เสื้อใหม่ได้มั้ย
อืมพี่น้อง
โอ้ผมกับแม่แม่เปลี่ยนเครื่องมาเมื่อกี้เหรอ
ประมาณนี้แหละ
ขาดนี่นะได้เสียก็จะ
เกม
เขาบอกว่าให้เกินร้อยโล
มาดิเดี๋ยว ไม่เกินแล้วโลก
ไม่หอดแล้ว
หอดได้
สองคน ดอยไปไปเป็นหยังบ่เป็นหยังกันเพียงดอยแต่บ่ไร
ร้อยก็บ่เป็นไรสาม ร้อยสี่ห้าสิบบ่ได้บ่เป็นหยังดอก
เออ สองคนนี่ก็ฮอดได้หรอยข่อยหกสิบยายฉลีสี่สิบ
เฮ้ยให้เจ้า
อืมอร่อยพอดีเนาะ
สองคนเนาะ เอากันทายเอากันเองนะวันนี้เนาะ
อุ้ย
เนี่ยอันนี้
เออ
อันนี้ Happy birthday โอเค
แม่แม่เซียวอู้ไพ่ได้เคียนเด้
แม่เสี่ยวคำไว้นี่แหละเขียน
อยู่เด้
เขาว่าโอ้โห
ตอนนั้นเมียสุดที่เริฟตอนนั้นเค้กพง
เออที่หักพี่น้องเอ
อันนี้แรก
อ
เข้าคืนนี่แต่เขากลับคืนนี่
ไปยายปะไปหลอกเบิ่งเบื้องนี้ก่อน
เอามาส่งเขาคืนนะ
เสียเสียพงเบิ่นจัดให้เมียเนาะพี่น้องเนาะ
กินน้ำทีก่อน กินหน้าเบื้อง
มันเค้กปลอมจากนี่เลยเนาะ
กินไหนบ่
เป็นอะไรเสีย
กินไหนบ่
เบิ่งเบิ่งจะคือฟองน้ำเลย
เอาเบิ่งฮะซิมๆเบิ่งฮะ
สโนว์
เบิ่ง เนี่ยอันนี้ เป็นเม็ดเป็นเม็ด
อ่ะพี่น้องมากินข้าวกินน้ำน้ำกันเนาะ วันเกิดพี่น้อง แล้วก็
เดือดยา
ทั้งอ่าอืม วันเกิดอยากแล้วก็ทั้งอ่าสลองอันใบ ประกาศนียบัตรซะเลยซะพี่น้องเนาะ
ไปปริญญาขี้ยาของกระพง
เออ
โมว่าจบมาจากไหน
กอดใหญ่ที่ที่หนึ่งในกลุ่มเลย
จบแบบงงๆมึงกูดาพุ่งหน่อยเนาะ <laughs> มาพี่น้องกินกันพี่น้อง
จะแบบงงๆเลย
ครอบครัว ครอบครัวที่อบอุ่นพี่น้องหมู่คู่เนาะบ่ได้พอกันด้นพี่น้อง แซ่บ
หาค้าคำเพิงแล้ว
ๆอืม
หาข้าวเสียวกับพวงเด้อบ่ได้เด้อ
ว่า
นำด้วยแล้วก็ มายำมายำเสียวกับพวงแหน่
เออลงมาทางนี้แน่พี่น้อง พากไป
ได้ดีได้ลืมมัว
พากไปคอมเมนต์อ่ะอาก้อยแน่เนาะให้ลงมาลินทางปากซี่นี่เด้อ ก็ห่างหายไปด้นเนาะพี่น้องเนาะ
เก่งบ่เบิด
ทั้งเสือคำเพิงอุ้ย
มาตากให้
ป้าพี่น้อง
เขาถามหาหลายคนอยู่เด้อ
เอออยากให้มาร่วมโต้อยากให้มาถ่ายคลิปมา ลินน้ำโมแน่นะพี่น้อง คือว่าแหล้วเนาะมันก็เวียกหลายอยู่ เห็นอยู่พี่น้อง แทนมันวางก็มันก็ขึ้นสิลงมาได้เลยเนาะ เนาะพี่น้องก็ที่มาเนาะก็ออกไปก่อนแล้วเนาะสิได้เฮาก็สิได้กลับแล้วพี่น้อง ออกมาเฮือนพุ่นแหละพี่น้อง นี่
ฮ้อนนี่พี่น้องนั่งอยู่กับโก้เนาะ มันแบบ
มันบ่อยากอันนั้นปานใดเนาะพี่น้องโอเคอยู่ซั่นนี่ก็ อะไรพี่น้องเนาะก็สิได้อำลาพาจากพี่น้องปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้เนาะว่าสิปิดอยู่บุญแหละแต่ว่าเขาเปิดเพลง เสียงดังเนาะพี่น้องก็เฮาก็ถ่ายให้เบิ่งบ่ได้เนาะ
ผู้สาวกำลังมาเกเดี๋ยว
ให้เบิ่ง ให้เบิ่งเล็กน้อยพี่น้องคนกำลังเริ่มมาหลายอยู่พี่น้องเนาะ
มาแต่เช้าพุ่นนะ
ทยอยทยอยกันมาเนาะ ไปพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์นะเป็นกำลังใจให้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบายพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าฝากติดตาม subscribe